สวัสดีครับเพื่อนวันนี้วันแม่นะ
ครับไหนสกายมีอะไรมาเซอร์ไพรส์
เป็นแบบนี้ครับ เป็นรูปแม่
เหรอ เดี๋ยวเราจะแอบไป เซอร์ไพรส์แม่กัน
โอเค
นะไป อย่าเพิ่งให้แม่รู้นะ
แม่หนู
โอเค
อะไรลูก
เอา
อะไรเอ่ย
อันนี้ของวันนี้วันแม่
ว้าว
เธอใบสีให้แม่ดู
อืม หนูทำเองเหรอลูก
ทำไงครับ
ทำเองคะหนูได้ใบสีเองด้วย
ว้าว ว้ายสวยมากเลย อันไหนแม่ อันไหนสกาย
อันนี้แม่นี่คือกาย
โอ้โหแต่รู้สึกว่ากระดุมหลุดหมดเลยนะ
ไม่ใช่สีขาวเพราะว่ามันแห้ง
มันแห้ง โอเค ให้แม่แล้ว ให้เลยนะ เอาไปเลยนะ
ให้เลย
รอ
ทำไงครับวันนี้อวยพรให้แม่หน่อยครับผม
โอ้โห
ขอให้แม่ได้รวยขอให้แม่ถูกเลข
ครับ
ถูกเลขนะรางวัลที่หนึ่งเลยนะ
<laughs> อะไร
ขอแม่ถูกเลขวันที่หนึ่ง
โอ้สาธุ
ครับ
ขอแม่รวย
ครับ
ครับ รวยๆ
สาธุ
โอเคครับแม่ก็ขอให้สกายรวยรวยรวยเป็นเด็กดี ไม่ดื้อไม่ซนโอ้โห โอ้โห กระโดดเป็นกระต่ายเลยโอ้โห
โอเค
สวยมาก ว้าว
โอ้อะไรของแม่เนี่ย
กระดุมหลุดอีกแล้ว
โอเคครับผม
โอเค ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย